เช้าแล้วเหรอ ยูฮู เช้าแล้วเช้าแล้วเย้ นั่งตรงนอนตรงเตียงก่อนดีกว่าแต่ไม่ได้นอนหลับจริง อ้าวลูกตื่นแล้วเหรอตื่นนานแล้วค่ะ โอเค อุ๊ยแม่ขอไปอุจจาระก่อนนะได้ค่ะ อุจจาระและแปรงฟันเลยดีกว่า ชิบชิบชี สนุกจังเลยสนุกจังเลย หวีผมดีกว่า นอนเล่นดีกว่า เสร็จแล้ว แม่ล้างหน้าแล้วเหรอมามิ แม่แปรงฟันยัง อ๋อแปรงแล้วจ้ะ แม่อย่าเพิ่งแปรงฟันสิ อ้าวก็แม่ไปอุจจาระเสร็จแล้วแม่ต้องแปรงฟันบ้างหรือเปล่า แม่อย่าเพิ่งแปรงฟัน โอ๊ย อะไร แม่อย่าเพิ่งแปรงฟันสิโอ๊ย แม่ รีบแปรงฟันก่อนหนูอ่ะ แม่แปรงฟันไวมากเลยอ่ะแล้วแม่ไม่แปรงฟันเราไม่บอกหนูก่อนล่ะแล้วไม่มีบีบยาสีฟันให้หนูยังเนี่ย แล้วไปหยิบแปรงเลยถ้าอยากแปรงอ่ะ ไม่เอาไม่เอามามีต้องหยิบให้ นะหยิบให้หน่อยนะแม่นะนะ ถ้าจะไปหยิบอะไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่ใกล้นิดเดียวเอง นะแม่อยู่ใกล้นะ ลูกทำไมลูกไม่ไปหยิบเองล่ะ เหรอ ไม่เอา ไม่เอาแม่เฮ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย แค่แปรงฟันทำไมต้องมาร้องไห้ฮะแค่แปรงฟันเองไปหยิบอยู่ใกล้ๆห้องน้ำอ่ะไปหยิบมาแปรงได้เลยแม่หยิบบีบยาสีฟันไว้ให้แล้วก็มาไปหยิบเองไปแล้ว อยู่ใกล้นิดเดียวเอง แม่ สะอื้นอะไรเงี้ยหงาเนี่ย โอ้ย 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 ไปแปรงฟันเร็ว โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง มาอัดคลิปลงโตก้ากันไหม อัดคลิปลงโตก้ากันไหมเนี่ย โวยวายเรื่องแปรงฟันอ่ะเอาลงไหม ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่ ไม่เอา ไม่เอา บ๊ายบาย อัดกันไหมคลิปเนี่ยฮะ โอเคหนูดีขึ้นแล้ว หมามีไปหยิบให้หน่อยนะไม่ อุ้ย เดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนออกไปข้างนอกเลย อย่าเพิ่งแปรงฟันก่อนหนูสิ พ่อ แปรงสีฟันของ แปรงสีฟันของลูก แปรงสีฟันของเรา อ้าวมา แล้ว เจ้ แปรงฟันเลยลูกค่ะ อุ้ย น้ำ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  แปรงฟันเลยนะลูก โอเค ล้างแล้วล้าง แม่ <coughs> อะไรลูก หนูเริ่มดีขึ้นแล้ว นั่นก็ดีนะ ค่ะ สวยไหมอย่ามาเล่นแว่นตาของแม่สิ มาเปลี่ยนกันไหม <laughs> นี่ลูกแปรงฟันเร็ว <laughs> ไม่เอาค่ะแม่หนูไม่อยากแปรงฟันแปรงเถอะลูกไม่เอาค่ะ <laughs> ลูก <laughs> เอาข้าวถุงหนูไปได้แล้ว เอาไปสิ ค่ะ เอ้ยอัดคลิปโตก้า งงแงแปรงฟันนะจะได้เหมือนจริงลง YouTube ด้วย โอเคค่ะพ่อ หยิบ iPad มาก่อนนะโอเคค่ะพ่อ นะ เอาแท็บเล็ตหนูเนี่ยไปเดินตรงนู้นเลย ค่ะไปแล้ว มา อัดนะ โอเคค่ะพ่อ อัดไม่ต้องใช้ปากกานี่ เกมเนี้ยไม่ต้องใช้ปากกา จริงด้วยค่ะพ่อ สวัสดีเงียบๆทุกคนเงียบๆเดี๋ยวมันมาในกล้อง จริงด้วยเงียบๆ สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับ Nicha Games นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว เฮ้ย เดี๋ยว นี่ลูกแม่ขอไปอุจจาระก่อนนะ ได้ค่ะ ไปเร็ว ลูกไป หนูไม่อยาก อุจจาระค่ะ แม่ไปอุจจาระกันนะได้ค่ะแม่ เฮ้ย อุจจาระเสร็จแล้วแปรงฟันด้วยดีกว่า ชุยชุยชุย โอเคโอเคเสร็จแล้วไป แม่ทำไมหน้าแม่เปียกๆล่ะ อ๋อแม่แปรงฟันไป แม่อย่าเพิ่งรีบแปรงฟันสิ โอ๊ย แม่เข้าห้องน้ำหน่อยแม่ก็ต้องแปรงฟันนี่ แม่อย่าเพิ่งแปรงฟันสิ แม่ อย่าเพิ่งแปรงฟัน บายลูก บายบายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบาย แม่กับป๊าป๊ารีบแปรงฟันก่อนหนู <laughs> บาย